กำลังจะเข้ายานสามอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะอาจารย์จะนิ่งมันก็เลยจะนิ่งไงเพื่อเหมือนกับปรับธาตุปรับ
ค่ะ ค่ะ
สภาวะของเราอะทั้งภายนอกภายในให้มันทุกคน ไม่มีใครเป็นเหมือนนิวนะคะอาจารย์
ค่ะ
10 วัน10 วันที่ ไม่มีสภาวะธรรมอะไรเกิดขึ้นเลย
ค่ะ
มันก็แปลกมาก
นี่แหละเขาเรียกว่าจิตถ้าเราฝึกเข้าถึงแล้วเนี่ยจิตมันได้
แปลก
คือสอบที่ไหน
ค่ะ
จิตเราก็จะยังเหมือนเดิมคือรักษาแล้วบารมีเราก็จะเกิดขึ้นครูผู้ที่เขาฝึกถึงเขาจะรู้เขาจะเห็นว่าเราฝึกถึงไหนเราไปได้ระดับไหนแล้วควรจะต่อยอดไปยังไง
ค่ะ
อาจารย์เห็นแล้วว่าตัวเรามีแสงบารมีของผู้จะไปสู่การบรรลุก็คือเป็น เขาเรียกว่าแสงประกายพฤกษ์คือมันเป็นแท่งออกเหมือนที่พี่นิวเห็นนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ออกแสงสว่างมากถ้าจะพูดถึงคือระยะคือเมตรหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รอบๆตัวคือห่างเมตรหนึ่งถ้าเราฝึกไปอีกก็จะ 2-3 เมตรหรือไปตามบารมีนะ